สวัสดีครับผมมื้อนี้ต้อนรับไอ้คู่วุฒิเขาสู่คอกควายฮ้อยนุครับผม
อ่อนซ่อนอาณาจักรพี่น้องประวัติพันธุกรรมให้มันชัดเจนพี่น้องฟังในพี่ค่อยตลาดนัดเจ้านี่
โอ้ยตลาดนัดอยู่เด้แต่เพิ่นหอนเงินเด้ฮ้อยนุผัดตาถึงคือใดคือฟุกใดบ่
แม่นบ่ครับ
เกินว่าขี่ถือกปองผม
อ่ามีมีศักดิ์เป็นน้องของนางพญา
แมนครับแมน
ของท่านกำนันบินบรบือ
ครับผม
และก็เป็นน้องชายของเจ้านครหลวง
แมนครับ
แม่พันธุ์แต่ละตัวอ่อนซ่อนเนาะไอ้เนาะ
น้อง ก็พอได้อยู่คู่วุฒิแต่สิเลี้ยงขี้ไล่ไล่กับไอ้ผู้สาวเก่านะโอ้สิว่านโอ้ยขันกูเอามึงตะกี้กูสิได้ผัวบ่สมีตัว
ควายตัวนี้ออกจากคอกพ่อเมียนพุ่นบ่พี่
ครับออกจากคอกพ่อเมียนครับแม่ก็อยู่น้องพ่อเมียนอยู่เด้ไอ้ห้อยหนูโทษถามแล้วแม่พันเป็นลูกตัวแรกตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านมีลูกเดินตามนึงเป็นลูกเจ้าคิงคองได้นั่น
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับไอ้ใหญ่
สวัสดีครับผมมื้อนี้ต้อนรับไอ้คู่วุฒิเขาสู่คอกควายฮ้อยนุครับผม
อ่อนซ่อนอาณาจักรพี่น้องอ่อนซ่อนนะครับผมนี่แหละครับบอกว่าเสียนุนะครับผมหนองบัวลำพูมีผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ แมน
โตจริงเสียงจริง
แมนตัวจริงเสียจริงสิบปีลำสามปีลำจะเห็นกวางไหมไอ้ยามังมันว่าเขาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเทียเดียว
เออ จังสิครับว่า
มื้อนี้มื้อนี้มื้อดีคู่วุฒิมายาม
ครับ
มีแต่สีโศกสีมานแล้วมื้อเนี่ยแผ่นดินไหวก็เกิดแล้วคอไล่เกิดแล้ว
เนาะ
มีแต่สิถือรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยมื้อนี้ยิบเก้าแล้ว
เนาะ โอ้ย จังสันตัวโอ้อันผู้แผ่นดินไหวกันรู้ตนเพิ่นเนาะ
แมนครับแมน
เอากำลังใจซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเออผ่านไปด้วยดีเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮากลับมาเว้าเรื่องหัวเรื่องขั้วอีกคือเก่าล่ะพี่
แมนแมนแมนครับแมน
ไอ้ครับอันบอกพิกัดเฮาก่อนแน่อยู่นี่เฮาอยู่ไสนี่
ครับอยู่บ้านบางคุ้นตำบลกุศเทียนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ตัวนี้ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำภู
แมนครับแมนเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับผม
ข่อยสิมาเป็นผู้รับจ้างถ่ายคลิปให้เจ้าเป็นผู้เว้าสิบ่ดีบ่พี่
แมนถือต้องเลย อันคู่วดมาย่ำไหนก็ได้มวนย่ำนั่นแหละมีทั้งผู้หักผู้สร้างละทายออกไป
เนาะ <laughs> พี่น้องครับนี่
ผู้หักกะหลายผู้สร้างกะหลายคือกัน
อันโหกันเทื่อแรกกันได้ไปเปิดราคาหาพันโลด
แมนครับแมนแมนแมน
คนด่าเบิดประเทศไทย
แมนแมนครับแมนมันก็ต้องดำเนินการต่อไปไอ้ไอ้โอ้ยคิดชื่อพวกออกคู่วุฒิ
เออนั่นโอ้ยว่าหลันว่าฮักแกนกันจะได้จะค่อยหลงชื่อกัน
โอ้ยมันก็เตือนเตียนเนาะเฮ้อ
เออ
เออเตือนเตียนสิได้ออกสิได้ออกโทรศัพท์เนาะ
เป็นจังไหนพี่อันซุมือนี่วงการถ้าเป็นจังไหนไปตะไปตะมามาบอกสู้พี่น้องเอาฟังเนี่ย
เอ้ามันมีสองอย่างคู่วุฒิ
เออครับผม
ผู้เฮ็ดทุกข์ก็มีผู้เฮ็ดรวยก็มีผู้อยู่ตัวก็มี
ครับ
สามอย่างผู้ต้นแหม
ผู้เฮ็ดให้ทุกข์ก็มี
แมนครับแมน
เฮ็ดให้รวยก็มี
แมนครับสู้อาชีพสู้วงการไอ้คู่วุฒิ
ครับ
แมนแม้แต่เก็บของเก่าขายผู้อยู่ทำใดสักหนึ่งก็มีผู้พ้นรวยจะสุดก็มีสู้อาชีพครับผม เขาก็ต้องว่า
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้เจ็ดวัน
ชีพครับผม เขาก็ต้องว่าไอ้สิ่งสำคัญเขาก็ต้องว่าเขาต้องมีความรู้ความสามารถในของมันก่อนเขาต้องเข้าใจกับมันน่ะนะเฮ็ดจังไดสิเอามาเลี้ยงเรามีกำไรเลี้ยงไปจังไดมันสิไปต่อได้
ครับ
แมน
เอามือนี่ก็มาหานายฮ้อยถือว่าเป็นฮ้อยควายงามฮ้อยควายเนื้อฮ้อยควายเงินล้านฮ้อยควายเงินแสนกันนี่แหละพี่น้องก็คือ
ครับ เงินพันก็ซื้อคือกันนั่นล่ะ
เออ ฮ้อยเงินพันกับฮ้อยนุนี่แหละพี่น้องหนองบัวลำภูมีผู้เดียว
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้นะครับอยู่ที่คอกของเฮานี่ก็คือมีสุใส่สุลักษณะ
แม่นแม่นแม่นอันนี้ก็คือว่า ปัจจุบันห้อยนู่ขายอย่างเดียวบ่เลี้ยงบ่แม่นเด้พูดก็เลี้ยงคือกัน ไอ้มันพันธุกรรมดีตัวใดมันเถือกเขาก็เลี้ยง
แม่นบ่บ่บ่แม่นตัวไหนขายบ่ทันได้บ่
เออเออตัวใดขายได้ได้ โอ้ย
เอาบอกตัวนี้สู้พี่น้องเอาฟังหน่อยพี่
ตัวนี้มันขายได้ได้เพราะมันเมียบ่ให้ขาย
แม่นบ่ครับ
เออเจ้าคันได้ราคาก็สิขายคือเก่าล่ะ
บอกสู้พี่น้องเอาฟังได้ซื้อมาหลายปานใดแม่จังสี่นี่
ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแปดเก้าเดือนผู้เด้ตัวนี้
ครับ
ซื้อมาจากตลาดนัดบ้านเทียมหาหมื่นหาเด้
บอกฮ้อนบอกซื้อมาพร้อม
แม่นครับ เออซื้อมาที่แรกโอ้ยเมียก็ว่าเอาเงินไปใส่ ซื้อควายตัวน้อยๆหาหมื่นหาว่าซั่นว่า
เออ
เออเอาเลี้ยงมาได้ตัวนี้ได้ยี่สิบห้าเดือนแล้วคูดสูงร้อยห้าสิบเลยเด้เนี่ยลูกสร้างอุดร
ยี่สิบห้าเดือน
ครับยี่สิบห้าเดือนสูงร้อยห้าสิบแล้วไปประกวดอันไปประกวดงานในจังหวัดออกว่าอยู่ศรีบุญเรื่องก็ได้แชมป์
โตแม่พร้อม
ไปงานหน้ากลางก็ได้แชมป์ได้แขนแชมป์พร้อมนี่นี่
นะ
เออ บ่ได้เคยงัดเคยกวากได้เอาไปลามไว้คือเอาควายไปตลาดนัดนี่เราให้หนูเฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่เคยไปแค่เนาะ
เอ้ยว้าวดีคัก
เออ
สองปีว่าท่านถึงสามตี
บ่บ่ครับยี่สิบห้าเดือนเนี่ยอายุจริงได้คู่เขาเขาถ้าได้มีเหลี่ยมคือหมูได้เนี่ย
โอ้ยี่สิบห้าเดือนก็โอ้ยยี่สิบห้าเดือนก็สองปีเดือนเดียวเท่านั้นแหละเนาะ
แมนครับแมนแมนแมนอันนี้อายุจริงตามเมื่อเกิดเลย
แขวจะแขวพี่
แขวน้ำนมครับแขวน้ำแน่นเนี่ยตึกเลย
โอ้ย
ครับ อยู่ได้อีกดวนอยู่ดิ
ตอนนี้บ่ทันทอง
บ่แล้วว่าท่านท้องได้ คู่วด ไอ้ห้อยนัวระวังคืออย่างตัวยานบักลังกาลอยเสียบ <laughs>
แต่ว่าถ้าแม่นโตจังสี่นี่บ่ขายบ่พี่
ขายคือเขาครับคู่วดอดบ่ได้ดอก บ่ขายแต่ลูกกับเมียทุกอย่างขายทุกกรณี
<laughs>
ขายทุกอย่าง
ตัวนี้บ่ว่าราคาบ่มื้อนี้เฮา
มันโอ้ยคันสิเปิดไลฟ์เพิ่งคันสิว่าไหนบอกว่าควายลงคันสิว่าห้อยนูบขายแพงอีกละ
เออ
เอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ก็ควายโทรหาห้อยนูบมาเบิ่งตัวจริงก่อนมักค่อยซื้อกัน
แม่นบ่ครับ เนาะ
มันบ่ยากดอกยังซื้อยังขาย
พี่น้องครับครูวุฒิบอกเลยว่าไอ้ไส้ครูวุฒิเว้าโปงเปงโปงเปงนี่
เออครับ
สุดยอดครับผมน้ำใสใจจริง
แม่ต้องเสียงดังฟังชัดเด้อไอ้คู่วุฒิเพิ่นว่ามึงจะเลี้ยงควายงามมึงต้องเปลี่ยนนิสัยมาท่านบ่า
เออ
ผมว่าไม่ได้พี่นายฮ้อยมันต้องเป็นแบบผมนี่แหละถ้าไม่เป็นแบบผมมันเป็นนายฮ้อยไม่ได้เจ๊งไปหลายคนแล้วมันต้องเป็นแท็กซี่ค่อยเป็นได้เพราะว่าผมถ้าได้เก่งได้ผมเอาได้เด้
เออ <laughs>
เออ
เออคือคือ
เออมันต้องเป็นที่แล้ว ครับ
ตายบัดพี่น้องว่าเป็นออกโหนกระแสตัวเฮามือนี้
แม่นครับ ต้องเป็นแท็กซี่แล้ว
อ้าวพี่น้องมักจังไคแวเขามาเบิง
ครับ
นะครับผมอยู่ดีมีงวดจังว่าจักโตกว่าพี่
ว่ามันกับบ่ได้นับดอกแต่เดี๋ยวนี้ก็สิบางสี่สิบกว่าตัวกล้วยนี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าตัวครับ
ทั้งกล้วยงามทั้งกล้วยบ่งามอยู่ดีปั๊บ
แม่นซื้อบัตรสุสิ่งสุอย่างโอ้เจ็ดสิบเอามาอีกยี่สิบเมื่อนี่เจ็ดสิบแล้วกล้วย กล้วยเจ็ดสิบ ครับ
พี่น้องก็อ่อนซ่อนนะครับพี่น้อง
มาหลักพันฮอดหลักหลักแสนหลักล้านบ่มีดอกแต่ว่าคันสิซื้อล้านก็ก็สิขายอยู่ก็สิซื้อให้ก็ได้ อยากได้อยู่
ไล่ประวัติพันธุกรรมให้มันชัดเจนพี่น้องฟังในพี่ค่อยตลาดนัดเจ้านี่
โอ้ยตลาดนัดอยู่เด้แต่เพิ่นหอนเงินเด้ห้อยนูผัดตาถึงคือใดคือฟุกใดบ่
แม่นบ่ครับ
คือว่าขี่ถือกปอง ตัวนี้แม่เพิ่นเป็นไอ้ลูกของเพชรอุดรแท้ๆเด้ครูวุฒิเนี่ยอยู่กับสอทอตัวไอ้สุวรรณคูหาเพราะเพิ่นเป็นสร้างอุดร
ครับผม นี่ ครับ
ครับแม่เพิ่นร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยความสูงไปเบิ่งได้แม่เพิ่น
โอ
มันก็เลยไง้
แม่นบ่พี่
แมนแมนครับแมน
แม่ก็นำหาเห็น
แม่ก็เห็นพ่อก็เห็นครับ
โอ้ตัวนี้คือว่าความจริงเลยเนาะ
แมนแมนแมนควายไอ้ควายอยู่ไอ้สวนคูหาเขาเนี่ย
จักหลักกันว่า
ของสอทอตัวครับ
คำว่าห้อยให้ห้อยแล้วอันพี่น้องคู่วดเบิ้งกับสิตื่นแน่อยู่นั่นนะ
อ๋อมันก็เป็นนายห้อยบ่ได้ขันบ่มันก็มิดแน่ละเนาะเฮ้อ
แต่ว่าตัวนี้คือความจริง
แมนแมนแมนสู่ความจริงอยู่ตัวเนี่ย
น้ำหาแม่เห็น
น้ำหาแม่น้ำหาส่วนเห็นอยู่เด้ครับตัวนี้ก็สิไปประกวดงานน้องบัวอยู่เด้
ครับ
ไปต้อนรับพี่ต้อนรับน้องอยู่แต่ว่ามันจากสิงามแสดงงามเพิ่นงามตัวเนาะ
ใกล้สิฮอดแล้วได้เนาะงานเฮากระได
แมน เออใกล้สิฮอดแล้วเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวหนองบัวลำพูเด้อ
แม่เนาะมื้อนี้เอารถปัวเขา
แมนครับ แมน
ผู้ใดมาขัดแม่นบ่มีหม่องอยู่ก็โทรหาหอยนูโลด
มาหาหอยหนูเลยครับผม
อ้าว
นอนหน้าน้ำกันไปแล้ว
ครับผมนี่ก็คือแม่เขานี่เป็นสายเพชรอุดร
แมนครับ
พ่อนี่ก็คือลูกสร้างเป็นสร้างอุดร
เป็นสร้างอุดรครับ
อ้าวตระกูลสร้างผู้ใดมักจะเข้ามาเบิ่ง
แมนครับผม
เปิ้นเวินอยู่จังสี่ล่ะพี่น้องกล้วยตัวนี้งามแห้งเบิ่งจังได๋ก็งามเนาะอ้าย
ครับก็แล้วแต่ผู้มัก แมนผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็หาหมองตีคือเก่าล่ะ
เขาก็สิว่า
แต่ว่าห้อยนู่นนี่ห้อยก็งามแล้วของเจ้าของเนาะย่องเจ้าของเจ้าของกันแล้วผู้ใดมากก็ได้
ครับ โอ้ยเนาะอ้าวมาบาดนี้พอพันประจำคอกอ้ายใหญ่เว้าสุพี่น้องเฮาฟังได้ครับ
ตัวนี้พอพันประจำคอกนะครับเด้อขออนุญาตอายเอ้ยน้ำมันอายไส้เพิ่นแม่เพิ่นนะครับไล่พี่สู้พี่สู้พี่สู้น้องฟังครูวุฒิ
ครับผม
ครับตัวนี้แม่เพิ่นก็เป็นแม่เพชรเชียงคำครับครูวุฒิรู้จักบ่
ผู้จักแม่เพชรเสียงค่ำของท่านอ่า
เอ้ยอยากว่าเฮียเลือดสกล
เฮียเลิศสกล
ครับผม
เป็นแม่ของเพชร
ไอพี่สาวเพิ่นกับครูวุฒิเว้าสู่พี่สู้น้องฟังเนี่ย
แม่อันพันแม่นลูกเพชรเชียงค่ำเนาะก็สิเป็นอ่ามีมีศักดิ์เป็นน้องของนางพญา
ครับผม แมนครับแมน
ของท่านกำนันบินบรบือ
ครับผม
และก็เป็นน้องชายของเจ้านครหลวง
แมนครับ น้องไส้เจ้าขุนไก่ครับ
เจ้าขุนไก่ของพี่กุ้งนาง
แมนครับตัวนี้เพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญแต่ว่าเพิ่นอาภัพจังไดบ้วนคู่วุฒิเพิ่นละบ่ใหญ่คือหมู่
โอ้ยบ่ทันฮอดมือฮือใดหนู
แมนแมนครับแมนแต่ว่าเพิ่นออกมาส่งนั่นดีอยู่เด้
ว่าจะเฝ้าตีเลือดท้องโกนเด้อขันจะเฝ้าตีโขนบ่ทันแต่งหน้าใด
แมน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  แมนครับเพิ่นมีเสียพี่สายอยู่เนาะแม่นบ่ล่ะ เออ
แม่น
เสียตำรวจไอ้พ่อเป็นตำรวจลูกก็สิได้เป็นตำรวจอยู่เด้ว่าเตี้ย ไอ้พ่อเป็นหมอธรรมลูกก็บ่เนี่ยได้เป็นหมอธรรมคือว่าหั่นแล้ว
เนาะ
ครับผม
โอ้ยมันต้องมีเสือมีนอมีเนี่ย
แม่นครับเสียบอกต้องบ่ล้นไก่กกครับเนี่ยผมดกบ่เป็นหัวล้านเพิ่นว่า
<laughs> เออเขาท่านอีกคักแท้
เออ
เอ้ยตาย
ครับ
พี่
ตัวนี้ไอ้ไอ้ไส้เพิ่นแบ่งปันมาให้
ครับผม
ไอ้ตำลังกาเพิ่นแบ่งปันมาให้คูด
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาไอ้ซื้อมาสองล้านแท้ๆเด้ว่าซั่นว่าถามเฮียเลือดเบิ่งบ่เสียว่าซั่นว่า นี่แล้วเพิ่นซื้อมาสองล้านน้อยๆออกมาได้สามมื้อเพิ่นไปจองกัน ครับ
อ่อนซ่อนเนาะ
ครับแต่ว่า มาอยู่น้ำห้อยโนห้อยโนเอาบ่แพงดอกผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหารถ
บ่แม่นสิล้านคือกันนั่นบ่
บ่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 ฮอดล้านดอกครับ แต่ว่าคันสิให้ก็เอาคือเก่าล่ะ <laughs>
<laughs> นะครับผมตัวนี้เพิ่นซื้อว่าอันนั้น
เจ้าลังกา
เจ้าลังกา
แม่นขันห้อยโนสิเปลี่ยนซื้อกับย่านเขาเจ้าจำว่าได้ก็แล้วเจ้าลังกานำเพิ่นนั่นแหละ
พ่อเพิ่นนี่เป็นตัวไหนลูกเก้าเจริญบ่
เก้าเจริญครับผมเก้าเจริญกับเพชรเจียงคำเพชรอุดรกับไอ้อุทัยเนาะคูดเนาะพันธุกรรมแน่นๆที่มันเพิ่นเนี่ย
ครับ โอ้ควายตัวนี้เนาะพี่
ครับครับ
แต่ว่าตาม
ไว้แต่ว่าเพิ่นกับพวกขี้ไร่บัดนี้เด้คูดเพิ่นกับตัวใหญ่ตัวหนาอยู่เพิ่นก็สิไปทางคือจังเพชรอุดรไปจังสันเนาะ
เออ ครับแต่ว่าตามหลักความเป็นจริงเนาะไอ้เนาะ
เออ
ถ้าแม่นพ่อพ่อแม่ดีนี่
ครับผม ครับ
ส่งลูกไปนี่ก็คือพันธุกรรมเด้
เอาแต่ว่าลูกอยู่นะมันไอ้ตั้มแล้วว่ามีแต่ตัวดีๆเด้ บ่เสียก็ถามเราได้แล้วว่า ลูกมันออกมามีแต่คักๆมีแต่คนถามหาแล้วว่า
แม่นบ่ครับ
เออ
อืม
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อเนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับตัวนี้
เอาตัวนี้แหละครับพี่น้องครับคุณวุฒิบอกเลยว่าจบเลย
แมนคู่วุฒิ
เพราะว่าตัวนี้พันธุกรรมมันดีอีหลี
แมนลังคนเพิ่นมีควายหลายๆตัวสิเนาะเขาไปจ้างทับมันก็เบิดหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เอามาซื้อตัวที่ ไปตัวเดียวก็จบเด้คู่วุฒิเอามาทับแล้วเขาก็ขายไปเปลี่ยนตัวใหม่ได้คือเก่า
สูงสูงหลายปานใดล่ะพี่เดียวนี่
อันนี้ก็
สูงหลายปานใด
ร้อยห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดละคู่ของไอ้หนูบริวัติจักเทีย
ปัจจุบันนี้อันนั้นอายุเพิ่นได้อ้ายไง
อายุแขวคู่สองกับสิประมาณสามปีกว่าครับสามปีกว่าครับผม
สามปีกว่า โอ้พี่น้องครับก็คือว่าตระกูลนี่คือเป็นข้วยพันเชื่อง
แมนเพิ่นก็ได้ราคาล้านเบิดเด้พวกเอื้อยพวกอ้ายเพิ่นหยังเพิ่น
ไหวบ่อยากว่าฮอดใด
แมนครับแมนแมนราคาเป็นล้านเบิด
บางตัวมีราคาถึงเกือบสิบล้านนู่นก็มี
แมนครับแมนโอ้ยสิบล้านเพิ่นขายบ่นางพญา
แม่นครับผมญาติบ่ขายอยู่
<laughs> แมนครับผม
เอาพี่น้องเอาอันนั้นอ้ายอันเอาด้านหน้าไหมพี่น้องเฮาเบิ่งแน่เออพี่น้องเฮาส้มด้านหน้า
ครับเบิ่งทางหน้าเนี่ย
เออเบิ่งทางหน้าแน่เอายกคืนบานนี่
ครับผม
นี่พี่น้อง
ครับหูขนาดเด้คูดเนี่ย
เออกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยหูเนาะ
ครับขนาดนี้ไหม
ใหญ่ดำปื้อปื้อพี่เอ้ย
ครับผม
อ่อนซ่อนขาหลังจักหน่อยในอ้าย อืม พูดนะ
อีกหน่อยนึงนะ เอออย่างนี้ละ
เออ พูดจืนจืนทึนงามคักหน้าเขาก็ดีอยู่ดิ
ครับหนาเขาถือว่าใช้ได้โยคูด
เป็นเป็นโตขั้นสอดเนาะ เอาพี่น้องมักจะค่อยเข่ามาเบิ่งเอานะครับผมเอาถ่ายไหมพี่น้องเขาเบิ่งในอ้ายบานนี่ไป
ครับกูดนี่เบิ้งทางไทยเป็นไรกูดให้ตีส้มให้ไอ้เนี่ยเบิ้งไทย
เบิ่งถ่ายแล้วนะอ้ายจะเป็นงาม
ครับ ขันห้อยโน้สิย่องก็สิว่าเอาขึ้นย่องตะคุ้ยตะของแท้ว่าซั่นว่า
หางนี่บ่ต้องเว้า เออ
บ่ย่องจังได๋บ่ย่องก็สิบ่ซื้อของกันเนาะก็ย่องแน่เลย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอาไปนี่ก็คือผสมได้เลยอยู่ดีกับผสมไว้อยู่แม่นบ่
แมนแมนโอ้ยเสื่องเก่งขนาดนี้คือเจ้าของคักตัวนี้ <laughs> เลี้ยงควายมาไม่ตัวนี้ล่ะคือเจ้าของ
แม่นบ่
โอ้ยแป๊บเดียวสี่เที่ยหาเที่ยแม่โอ้ยเป็นตะเงืดคักควาย
ครับผม
โอ้จังอีทีเด้
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ครับเบิ่งตัวต่อไปครับ
อุ้ยแม่พันธุ์แต่ละตัวอ่อนซ่อนเนาะไอ้เนาะ
ก็พอได้อยู่คู่วุฒิคันสิเลี้ยงขี้ไล่ไล่กับไอ้ผู้สาวเก่านะโอ้สิว่านโอ้ยขันกูเอามึงตะกี้กูสิได้ผัวเพราะสำนีตัวเลี้ยงควายกับตัวน้อยๆมาละมันไอ้สาวเก่าคู่วุฒิเฮ็ดบ่ได้ดอกต้องเลี้ยงแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยย่อมเจ้าพี่เอาตัวนี้ครับผมซื้อมาจากไหนไอ้ไง
ตัวนี้เอ๊ะซื้อหยังแต่ว่าได้มาจากไอ้ไอ้ตำลังกาคือกันล่ะเนี่ยตัวนี้ ขอเอ้ยประวัติเพิ่นจังหน่อย เพิ่นออกจากคอกพ่อเหมียนแม่เพิ่นเป็นลูกของปานสุรินทร์
ครับผม
หมอเอกเจ้าของซุปเปอร์เอกนะคูด
ครับ
ไปซื้อมาในราคาสามแสนห้าตัวน้อยๆ
ครับผม
มันนี่เสียตั้มก็เลยไปซื้อมาตอนเพิ่นประกวดได้แชมป์ซื้อมา แปดแสนห้า
ควายตัวนี้ออกจากคอกพ่อเหมียนพุ่นบ่พี่
ครับออกจากคอกพ่อเหมียนครับแม่ก็อยู่น้องพ่อเหมียนอยู่เด้ไอ้หอยหนูโทษถามเราอยู่ครับแม่ก็อยู่หันละมันเป็นแม่ที่คู่กับแม่อ้วนนั่นล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าลูกตัวนี้นี่บ่แม่นเพิ่นแม่นบ่
บ่บ่แม่นครับบ่แม่นคุยหน่อยเรียนมาคุยหน่อยในคอกละเรียนมาบ่แม่นเด้ลูกเพิ่นอยู่กับไอ้ตำลังกาอยู่ครับลูกเพิ่น
อุ้ย
ลูกเพิ่นเป็นลูกเพชรลำโขงล่ะถ้าจำบ่ผิด
สูงหลายปานใดพี่ควายตัวนี้
อันนี้วะครับ
สูงหลายปานใดครับนี่แม่
ร้อยห้าสิบห้าครับผมตัวนี้สถานะท้องเจ้าขุนลือห้าเดือนครับ
เจ้าขุนลือห้าเดือน
แม่นครับแม่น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 
เกิดจากการผสมจริง
แม่นครับจากการผสมจริง
เพราะว่าตะกี้อันนั้นเจ้าขุนลืออยู่หันเนาะอยู่น้ำกัน
แม่นครับผม
โอ้ยควายแม่นี่ย่างใหญ่คักเด้ออ้ายเว้าให้ฟังในลักษณะโดดเด่นเป็นจังไดแน่ควายตัวนี้
มันก็กระดูกใหญ่กับเล็บหนาไหล่หนากว้างครับ แล้วก็ความสูงแล้วล่ะโค่นเขาใหญ่ก็มันก็เบิ่งเอาล่ะคู่แล้วแต่ผู้มักดอก
แต่ตาผู้มาก
แม่นห้อยหนูก็บ่รู้ปานใดดอกควายงาม
ตัวนี้ก็มีราคาคือกัน
มีมีขายสุดตัวยังวะ
มาเอาเอามาเบิ่งเอาเนาะ
แม่นครับมาเบิ่งเอามันก็ละคือว่าล่ะควายมันก็หุ่นเนี่ย
ครับผม
ครับ มันเฝ้าน้ำมูเด้
<laughs> พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอานะครับคุณวุฒิบอกเลยว่า
ครับ ครับ เดี๋ยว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 แป๊บนึงเออเนี่ย
ควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นควายที่พันธุกรรมดีนะครับผมสายเลือดชัดเจน
ครับ ครับ
ทั้งพอทั้งเมมัสุโตสุยางเลย
แม่นห้อยหนูบ่ได้อ้างมั่วๆเด้ครูวุฒิ
ครับแมน
จะไปอ้างควักเพิ่นบ่ได้มาจากเพิ่นอีหลีเพิ่นให้หัวเอาเด้ประจานกันอ้อมเฟซพุ่นแล้วไปหาหน่อยพุ่นน่ะ
เออ ด่ากันซาซ่ายาอย่างละเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้ว่าเออคันแม่นความจริงเขาค่อยเว้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออคันแม่นบ่แม่นความจริงเขาค่อยลอยเว้าคือยังเว้าพื้นกันเนี่ยนะเห็นบ่บ่ค่อยๆคันแม่นเรื่องจริงเขาก็เว้าออกคือได้บ่ล่ะ
เออ อุ้ยเอาคำพูดได้มากก็คือมีตัวบี้อันนั้นราคาชูโตพี่น้อง
แม่นขายทุกตัว
อ่ามาเบิ่งเอาโลด
ครับผม
นะครับพี่น้องครับมักแบบใหญ่แบบหน่อยหรือจังใดแนวใดกับแวะเวียนกันเข้ามานะครับพี่น้องครับพูดบอกเลยว่ามาที่เดียวจบเทิงหัวเทิงขั้วอยู่นี่กองกันเอเล่
ครับ ครับ แมนแมนตัวตัวนี้อยากให้ได้อยู่ดอกคูด
แม่มันเป็นต้น
แต่ก่อนนี่เขาจะว่าให้กันล้านกว่าบาทเขาจะยังบ่ขายกันอยู่
แม่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นเดี๋ยวนี้บ่บ่แพงดิบ่บ่แพงโทรมาโทรมาหาเอาครับสอบถามกันเอาขันแม่นผ่านมาก็ขี่รถมาเบิ่งมายามกันมากินข้าวพี่อ่าบ่ซื้อบ่ไปยังดอกมากินน้ำมีเย็นเพราะได้มายามกันเพราะรู้จักกันเนี่ย
ครับผมพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์กับบ่ใหญ่หลายเป็นแม่พันธุ์ไอ้ แม่พันธุ์เป็นลูกตัวแรกตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านมีลูกเดินตามซึ่งเป็นลูกเจ้าคิงคองได้นั่น
ใช้ได้น้อยดีบ่
แม่นห้อย
ห้วยเว้าเดี๋ยวเว้าเว้าเว้าเรื่องลูกก่อน
เออห้อยนวล มีประวัติชัดเจนเด้เอามาน้ำไอ้ เสียอุด
ครับ
เราขายอีมันนี่ให้กับเสียเกียเสียเกียก็เลยนำเสียไปสิบห้าหลอด
ครับ
ผสมติดสองตัวก็มีตัวนี้กับตัวอยู่คอกเพิ่นตัวหนึ่งอ่ะนะ
ครับผม
ห้อยนุภูมิใจเรียเด้คู่วดตัวเนี่ย ความภาคภูมิใจคักเด้แม่นเพิ่นบ่ซื้อห้อยนุก็ดีใจเด้ ห้อยนุไทยลงใน เฟซบุ๊กแม่ พุ่มกับไอ้เนี่ยเพิ่นโทรมาหาถามลูกคิงคองตัวนี้ว่าซั่นว่าห้อยนุดีใจจนเจ็บไปฝันโอ้เขาน้อยธรรมดาเพิ่นก็ยังมักน้ำอยู่ซั่นดอกว่า
ปาดพี
เออเพิ่นว่าสิขึ้นมาเบิ่งอยู่เออพี่เนี่ยเพิ่นว่าสิขึ้นมาเบิ่งน้ำอยู่เด้ตัวนี้แต่เพิ่นติดภารกิจอยู่เพิ่นว่า
ครับ
ตัวโอหากันครับบ่ได้อ้างงัวเด้นี่ก็ได้เรื่องจริงเด้นี่
โอ้พี่น้องลูกตัวนี้คือลูกเจ้าคิงคอง
ครับ ไอ้แต่ว่าเก็บห้อยหนูเก็บไว้ยังไงคู่ตอนนั้นมามันจอยทั้งแม่ทั้งลูกลูกบ่มีน้ำนมกินเด้
ครับ
เออมันหลังอยู่สองเดือนตอนนี้ได้สี่เดือนกว่าเนี่ยครับตอนนี้
ขนาดล่างนะนี่
แม่นครับหลังสองหัวจะไงต้องสองสองเดือนนี่ครับว่าว่าปากเป็นกันไรครับผมแม่กับหัวจะอ้วนมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะ
ตัวแม่พร้อม พี่น้องอ่อนซ่อนนะครับผมเป็นลูกของเจ้าคิงคองเจ้าคิงคองนี่คือเป็นควายที่ใหญ่ที่สูงที่สุดในโลกนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับนี่แหละครับ
อ่าแล้วก็มีใบเกียรติคุณเกียรติบัตรนะครับผมการันตีพอเพิ่นฉลองกันอยู่ที่นิลนีฟาร์มเจ้าของเพิ่นก็คือเสียต่อเนาะไอ้เนาะ
ครับผม แม่นแม่นแม่นเออถ่ายนี่
นะครับ ปัจที่นี่ตอนนี้ก็คือแม่เพิ่นนี่มันเป็นลูกผู้ใดพี่แม่เพิ่นบัน
แม่แม่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
แม่นครับแม่นแม่เพิ่นเป็นลูกเบิ่มพันล้านไอ้ย่ายเพิ่นนี่เป็นสายของพญาหงส์ครับ ตัวนี้ก็คือเช็คที่ไปที่มาได้ชัดเจนเด้พูดไม่ว่าเก็บทุนที่สุมหามาเลี้ยงมาแม่นเด้ครับผม
โอ
พันธุกรรม้ดีไว้เด้
พันธุกรรมดีเพราะว่าเพราะว่าผมขันแม่นว่าเป็นแม่เบิ่มพันล้านถ้าผมจำบ่ผิดนี่ก็คือแม่ของเจ้าคิงคองนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
บานที่นี่ลูกตัวนี้ออกมากก็คือว่าไงว่า อ่า จังไดล่ะก็คือสายพอ พอนี่เป็น พอเพิ่นนี่จะเป็นลูกเจ้าไม่เนาะ
แม่นครับแม่น
มันมาไขว้กันล่ะมันก็สิมีเลือดที่มันถึงว่าสิชิดกับบ่ชิดมันมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้มันเลยใหญ่
แม่นถือว่าดีเด้สังเกตเบิ่งลูกคิงคองหลายตัวผมสังเกตแล้ว
ครับ
นี่แม่คอขาเพิ่นสิใหญ่ๆไหม
ครับผม
มันสิต่างจากควายน้อยทั่วไปเด้ผมคอขาน่ะ
คิงคองกับเป็นสีนี่คือกันดำๆเหลืองๆนี่ล่ะ
มัน แม่นครับ
อุ้ย
ปุ๋ย
แสดงว่าควายตัวนี้บ่ธรรมดาเนาะอันโตตาเปียกๆทั้งหลังนั่นบ่แมนเด้อพี่น้อง
โอ้โหตัวนี้กับพันธุกรรมที่ได้ซื้อมาแสนกว่าบุญนี่นี่
ไม่เว้าเด้ไม่เว้าอีหลีเดียวนี่
อีนี่ซื้อมาจากเฮียไพบุญนี่ลูกเอไอ้ลูกเอทับทิมที่แม่ร้อยหกสิบห้าห้อยนูไปจองไว้นี่แต่มันบ่ใหญ่เนาะห้อยนูก็ต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วมันบ่ใหญ่เนาะยังไง
โอ
ห้อย้นูซื้อมาแสนสองแล้วเนี่ยมันบ่ใหญ่มีแต่เขาแหม ตาก็เปียกๆแต่ว่ากับไอ้เทียมันใหญ่กระซ้างมันเถอะไม่ว่าล่ะห้อยนูก็พลาดคือกันบ่แม่นพลาดดอกเรื่องเทียมันใหญ่ <laughs> ลูกกบก็สิเป็นกบตัวเนาะลูกเขียดเจน่าก็เป็นลูกเขียดเจน่าเด้ลังเทียไม่ว่าล่ะ
โอ้ว่าตี แม่ร้อยหกสิบผุดว่าตีนี่
แม่ร้อยหกสิบห้าแล้วแม่คู่กันกับไอ้แม่บักเมืองไทยแม่
ครับผม
เออแม่ข้ามแก้วคู่กันเลยใหญ่ๆกันล่ะ
โอ
หอยนูไปเห็นก็เลยจองไว้น้ำเมียไปบุญแต่ก่อนเป็นดังนะเป็นดัง
้ ครับผม โอ้เนาะเอานี่โคนเบิ่งแม่นี่บัดนี้สูงหลายปานใดก็แม่จากทิ้งข้องนี่
ร้อยสี่สิบเก้าครับผม
ร้อยสี่สิบเก้าบวกลบ
แมนแมนบ่บ่บวกลบเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
โอ้เนาะบ่บวกบ่ลบให้พ่อ
บวกก็บ่บวกลบก็บ่ลบมาตรฐานคือว่าบ่ตัวกันนะ เจ๊ที่ตัวไปยังของมันดีอยู่แล้วนะมันดีซ้ำนี่นะ
อ้าว ที่ แสดงว่าตัวนี้ก็ยังบ่มีราคาบ่หรือว่ามีในใจ
มีมีมีขายขายสุกรณีกันผู้ใดอยากได้ลูกคิงข้องมันหายากเนี่ย
ครับผม
เออมันหายากครับกล้องมันก็กล้วยน้อยเลียนหน้าเลียนหลังนะตัวอ้วนวัวกับอ้วนวัวนะ แม่ก็ทับแล้วทับร่างกาแล้วได้สามมือแล้วเสียบเนี่ย
นะ อ้าวพี่น้องฝากพี่น้องติดตามนะครับพี่น้องครับ โอ้ยแม่พันธุ์แต่ละตัวโอ้ยตายละพี่น้องไอ้นุเรามาหาเลี้ยงกล้วยงามแต่ย่ำใด
น้อยก็ลักเสียงไว้แน่แหล้วครูวุฒิแม่ว่าล่ะ
อ่อนซ่อนหลายเอาพี่ตัวนี้ครับผม
แม่น อัน ตัวนี้เป็นเอามาจากห้อยต่ำเพื่อนเนี่ยเอ้ยต่ำลังกาฟาร์มเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นแบบนายห้อยเพิ่นเป็นนายห่างนายห่าง
เออได้ห่างได้ห่าง
เออห้อยนูเป็นนายห้อยได้ไงก็ได้ห่างมันมาล่ะเคยแม่นเพิ่นก็สิเป็นนายพ่นนะห้อยนูก็สิเป็นนายห้อยนายร้อยนะ
สิไปน้ำหาไอ้ไส้อยู่ไปอยู่ทั้งใดบูเดียวนี่ก็ได้ต่ำผมก็ดี
<laughs> ครับเพิ่นเพิ่นปันให้มา
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้เก้าเจริญ
ครับ
แม่เพิ่นก็เป็นแม่ใหญ่แม่เพิ่นมาจากอุทัยสันบ่าเป็นแม่เข้าแม่หลักเพิ่นเลยเพิ่นพ่อเองได้ตัวนี้มา
ครับ ครับผม
ครับผมตอนนี้ส่วนสูงสูงร้อยห้าสิบห้าเด้ตัวนี้
ครับ
เออสถานะท้องกับเจ้าขุนลุยกันตัวนี้
สถานะท้องกับเจ้าขุนลือ
ครับผม
ได้จักเดือนละไอครับ
ได้ห้าเดือนซ้ำกันกับตัวนั่นล่ะ
ได้ห้าเดือน
ครับผม
โอ้ย แต่ละตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบผ่าน
แม่นครับ ร้อยห้าสิบห้าพนละห้อยนูวัดอยู่หันบ่เสียก็มาวัดแม่นว่าคู่วัดวัดวัดใจเทียนบ่คือกันเด้
ครับ เมียน
ครับลางคนวัดกับเขาข้างแต่ของอยากซื้อเถื่อก็ว่าร้อยห้าสิบไปได้ก็ว่าร้อยที่ห้าที่ห้าอยู่นั่นบ่ล่ะบัดไปยึดแต่ของร้อยห้าสิบสองพุ่นว่ะ
เออ
เอออย่ามาเถียงกันมาวัดเอารถ
พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็คือทองเจ้าขุนลือเรียบร้อย
แม่นครับควายลูกที่สองเนี่ยลูกตัวแรกก็งามเป็นตัวผู้เพิ่นเก็บไว้ถ้าไปลงสนามเพิ่นว่า
แม่นบ่ครับ
ครับ
อยู่ใกล้ต่ำ
แม่นครับอยู่กับไอ้ต่ำครับ
โอ้ยนอพี่ อ่อนซ่อนนะครับพี่น้องครับครูวุฒิบอกเลยว่าไอ้ไส้ครูวุฒิคนนี้นะครับผมเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้พี่น้องในวงการคุ้ยเฮ้านะครับผมให้ความเคารพนับถือนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจหรือว่าอยากได้วัวอยากได้ควายมาเบิ่งเอาเลยอยู่นี่
ครับ แม่น
ครูวุฒิแนะนำว่าให้มาหาตัวจริงเล่าพี่น้อง
แม่นแม่นกูดห้อยหนูว่าซื้อไปจบอยู่เด้จังซี่
ครับ
เขาบ่ได้ไปเลี้ยงแข่งผู้ใดแม่ก็พัฒนาแต่ซ้ำนี่ไปก็ใหญ่อยู่เด้
แมนครับ
ราคาก็บ่ได้แพงเด้อีหลี
ครับผม
เอออีหลีตะกี้สามแสนกว่าบาทก็ได้ร้อยสี่สิบก็มีร้อยสามสิบกว่าก็มีได้ลางคนซื้ออันนี้ร้อยห้าสิบห้าพวกนี้เนี่ย ห้อยหนูบ่ได้ขายแพงเด้
ครับ
เออตัวนี้เปิดไว้สามแสนกว่าบาทนึง
นั่นว่าออกมาซ้ำบาทนี่
เออก็เว้าโยเทียพี่น้องว่าคือสิเป็นแต่แพงแท้มาล่ะเออก็เว้าสู่ฟัง
พี่ดอกเอ้ยนะครับผมบอกว่าลูกก็งามพร้อมกล่าวว่าง่ายๆว่าควายที่เราถ่ายวันนี้ทุกตัวนี่สามารถตามเรื่องตามเล่าได้เลย
เชียงเชียงเชียง แม่นตามเราตามกอตามแม่ตามพ่อได้บ่ทุกตัวเด้
เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่มาเบิง มาเบิงอาณาจักรนะครับผมของหอยหนูเฮาพี่บอกสุพี่น้องฟังในแม่มูลาตัวนี้ไหม
แม่แม่มูลาเป็นลูกผสมเด้ผมมาจากพ่อสู้บ้านตาด
ครับ
ผมมันให้ลูกดี ไอ้คู่วดให้นกก็เลยมาผสมกับเจ้าร่างกายแหละผสมเลยได้นี่
แม่นบ่ครับ
ครับผสมแล้ว
ตอนนี้ถาพาดรอบบ่พี่
แม่นถ้าพานรอบมันก็เลยว่าท่านได้อ้วนปานใดว่าท่านได้อยากให้อ้วนปานใดนะ
เนาะ
ครับ
โอ้มีแต่เมียใหญ่ตัวเดียวไม่ร้อยห้าสิบกว่าบ่พี่
โน้ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ดิใหญ่ใหญ่อยู่ดิแม่นี่
โอ้ย
ครับถ้าผู้ใดมักสายต่างมักสายมูลากับตัวนี้แล้วเอิ้น
โอ้ย
ลูกผสมเนาะ
สายไหนใส่เขากระดากันอยู่ในเฟซนะ
เออเออมลพิษมลพิษ <laughs> อันนี้เอิ้นเปลี่ยนเป็นสายใหม่เด้อครู
<laughs> แม่นบ่พี่
สายมลพิษ
ไป
เออสายมลพิษเออกล้วยงามสายมลพิษ
เออนั่นจังสันตัวอ๋อพี่น้องครับ
อืม เออ
ไอ้ไงครับปันดำเนินรายการมาหอดช่วงสุดท้ายแล้วอยากอำพระอำลาพาจากพี่จากน้องเฮาก่อนอื่นบอกบอกพี่น้องเฮานำแน่พี่ว่าเขาสิเลี้ยงควายจังไดพัฒนาไปแบบใดเฮาจังสิอยู่รอดปลอดภัยคือจังไอ้บอกแต่ตอนแรกครับผม
ครับเขาเกิดอันดับแรกเขาก็เบิ่งเงินเขาเบิ่งสถานที่เขาว่าเขาสมควรเฮ็ดจังได
ครับ
ขันแม่นเขามักน้อยๆพัฒนาน้อยขอรอแค่แลไปเขาก็เลี้ยงให้มันหลายเขาว่าขันอยากเขาอยากไงมันพัฒนาช่วยชีวิตซึ่งกันมันซ่าเด้ขันเขาเลี้ยงได้หลายตัวเขาก็ขายทอดไปซื้อพันธุกรรมดีๆจากตัวหนึ่งสองตัวไปนะอันนี้ก็คือว่าผู้ใดมักพัฒนามักเลี้ยง
ครับ
แนวแนวทางของห้อยโนะเนาะ
ครับ
อันที่สองก็คือขันพ่อมีเงินแน่ก็ไปจองลูกควายเขาก็ได้ตัวดีๆ
ครับ
เมื่อมาเลี้ยงก็เห็นแพ้กันไปอันดับที่สามก็คือ โอ้ไงเฮ็ดหยังก็ต้องมีค่ามีขายน้ำหรอกค่อยสิอยู่ได้
ครับ
เออเขาก็เป็นนายห้อยไปน้ำซื้อจ้อยๆมาเลี้ยงคู่กันไปเสริมกันไปมันอ้วนมากก็ขายไปก็ได้ไม่บ่ล่ะครับเพราะห้อยหนูบ่แม่นว่าเฮ็ดมีแต่ควายนี่เด้กูดห้อยหนูมีโรงควายนี่อยู่
ครับ
ในป่าก็แม่นเด้น่ะหันกล้องไปในป่าก็แม่นในป่าก็ควายอยู่พุ่นก็แม่นอยู่พุ่นก็โรงนึงควายเนื้อควายหยังอยู่ทางล่างก็งัวนะอยู่นี่ก็ประมาณร้อยตัวได้ทั้งงัวทั้งควายไหมครับเออเฮ็ดกันไปก็ห้อยหนูก็อยู่ได้ว่าซั่นเถอะไปครับเพราะว่าผมบ่มีอาชีพหยังไหมครับ
อ่าครับผม ครับผม เนาะ ครับ
เออแต่ก่อนก็เห็นอยู่ขายบักพร้าวอยู่ครับ
พี่น้องครับแต่ว่ารถจอดเต็มตารางเฮือนนะครับผมเนื้อที่
กะกะกะพ่อได้อยู่ได้กิน
พี่เว้าสุพี่น้องเฮาฟังในเพื่อเป็นกำลังใจน้ำพี่น้ำน้องว่านายห้อยเฮานี่ก็มีเงินมีทองใส่คือกันพื้นที่ที่เฮาซื้อเลี้ยงควายซุมื้อนี่จักไหลพี่
ผมซื้อไว้เจ็ดสิบกว่าไร่ครับผมก็มีอันนี้ที่แม่ที่มรดกลงบางนี้ครับเนี่ยบางนี้ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ครับผม
ก็รวมๆแล้วก็เกือบเกือบร้อยไร่แหละครับของผม ครับก็มีควายเต็มคอกอะครับกับบุญคุณว่าบุญคุณควายอยู่เด้
ครับผม
ครับผู้เพิ่นเลี้ยงบ่ได้ผมก็บ่รู้กันว่าเพิ่นจังใดก็ได้แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กันบ่ว่าสิผิดสิพลาดกันเด้เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็มาเบิ่งตัวอย่างผู้เพิ่นเฮ็ดได้นะเอาเฮ็ดจังใดเฮ็ดไปคือกันมันก็สิไปคือกันนั่นล่ะแนวทางเดียวกันก็คือลอกข้อสอบมาละเขาถือเขาก็สิถือบ่ถืออยู่บ่เออเขาลอกถือแง่บ่ถือแง่เขาได้ร้อยก็สิบ่ได้อยู่บ่ห้าสิบให้ก็งมฟ้างมเข็มไปอยู่เด้คันบ่รู้จักก็ได้บ่ล่ะ
เนาะครับเนาะ ครับผม แม่นอยู่เนาะไอ้เนาะ
เออครับครับก็ค่อยเฮ็ดไปครับอีหยังก็สร้างครับผมว่ามองว่าสัตว์เศรษฐกิจบ้านเฮานี่ซุ่มกินแต่หญ้าซื่อนี่มันบ่มีเด้ตัวอันละแสนอันละล้านได้เนาะแม่นบ่
ครับ
เออมันตัวละตัวไปเขาซื้อเป็นล้านคือเก่าลางตัวก็หลายล้านลางตัวก็ไปหลายแสนเนาะพูดเนาะ
ครับผม
เออหลายตัวเขามันก็เฮ็ดให้เฮาได้สักมื้อนึงมันก็ต้องเป็นของเฮานะ
ครับ
เออปันกันไปเลี้ยงแบ่งปันกันไปมีดีก็แบ่งกันปันกันไปขันมันขี้ไล่ก็ไปขายตลาดนัดเขาก็ซื้อคือเก่าครับงัวควายนี่ก็คันผู้ใดมีโอกาสอยากเขามาเลี้ยงก็บ่แม่นว่าสิมองแต่ในแง่ลบแม่นบ่ล่ะผู้ลางคนบอกว่าวงการวัวควายจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะฮ้อยนูว่ามันก็อยู่ได้ครับผม
ครับ
ไปค้าไปเที่ยวกับผู้โชคผู้หมานผู้ร่ำผู้รวยก็บ่คือกัน
แม่น
ครับผมเฮ็ดหยังเขาก็ต้องเบิ่ง ว่ากำลังเขามีเท่าใดความถนัดความสามารถเขาเท่าใดเนาะแม่นบ่กูดแต่ฮ้อยนูก็เฮ็ดได้ซั่นนี่ก็ถือว่ามีมื้อนี้ได้จับเงินล้านนำเขาก็ย้อนควายกูด
ครับ
ครับผมล่าสุดก็ได้ขายเจ้าเมืองไทยไปก็ได้สองล้าน
โอ้เจ้าของบิ๊กเออเจ้าของเมืองไทยได้พี่น้องนี่
ครับ แม่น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 ก็ก็ก็ดีอยู่ดอกกูด
ถือว่า
ก็
ดีเนาะไอ้เนาะ
แม่น ได้รู้จักพี่รู้จักน้องก็คืออย่างคู่วุฒินี่แหละบ่รู้จักกันครับบ่เลี้ยงควายสิรู้จักกันเนาะผู้นึงก็เป็นคู่
แม่นซะเออนั่น
ผู้นึงก็เป็นนั่นครับผม
เว้าถือ แม่นพี่อ้าว
อ้าวครับ
พี่น้องคักบ่คักบัดนี้มาเห็นตัวจริง
ครับ
นะครับผมคักบ่คักพี่น้องมาเวเบิ่งเอา
ครับผม
นะครับผมอยู่นี่ก็คือคอกของไอ้หนูไอ้ไส้นะครับพี่น้องครับอยู่ทางอันนั้นตำบล
ครับ ตำบลบ้านวังคุ้นตำบลกุศเทียนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
ครับพี่น้องครับเบอร์โทรในไอ้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับวันสุดท้ายท้ายสุดครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยหนูเด้อครับเด้อบอกนายห้อยไปเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ซื้อว่าหลายโพดจังซั่นฮ้อยหนูซื้อเบิดครับบ่มีก็สิเซ็นมาดอกให้คือเก่าเงิน
<laughs> จังสี่กับว่าสอยเนาะ
เอ้ยแม่นครับให้แม่นเพิ่นกดราคาอะไรราคาบ่ได้ก็โทรมาหาฮ้อยหนูลองเบิ่งครับคันผมไปซื้อเบิ่งซื้อบ่ได้ก็คุณก็ไปเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ ครับผม
เออของอยู่นำเฮาเฮาตั้งราคาเอง
ครับผม
คันบ่มักอย่าขายราคานี่
ครับ
คันมักก็ค่อยขายครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ โอ้ยเบาดี